สบายดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิเดินทางขึ้นรถ สิไปซื้อของเนาะ อยู่ที่ละหาน้ำพี่น้อง ซื้อของไปให้ซอยเหลือชาวบ้านบ้านละหาน้ำเนาะ
มีซะ
ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตามด้วยมี
มีสาวจอย เจอำมาลากากี บ่าวไก่ สาวตู่บ้านป่าเนาะ แล้วก็เขาทีมงานพ่อเฒ่าบอย เจไซแดกเนาะพี่น้อง
เจ๊เขามานั่ง
ครบทีมมื้อนี้ มีครบทีมเนาะพี่น้องเนาะ ครบทีม แล้วก็บ่าวดาวบ้านนาเนาะ
สบายดี ป้านะ
กำลังเดินทางสิไปตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว กัปตันก็สิได้ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวพ่อเฒ่าบอยสิไปปาเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮากะ เจอำมาลากับหมวกเพิ่นกะแบบว่ามาเฟียสุดๆเลยนะ
เอเย่น
หมวกเพิ่นเอเย่นขนาด หมวกเจอำมาลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย โคตรเท่นะ กัปตันว่าโคตรเท่ เว้า <laughs> โอ้ กัปตันบ่คิดว่าสิแดดเนาะ บ่ได้ถือหมวกมา
สิพากันไปไส
เฮานะ จุดประสงค์มุ่งหมายก็แบบว่าสิไปซื้อของไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จอย
เอาไก่ก็ได้ 2,000 พี่น้อง
หมวกมีจักอันจอย
เอาไก่ได้ 2,000
อันเดียว
ซอยผู้ประสบภัย
เขามีตุนไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮาไปซอยไปแบบว่า ได้บุญเบิด ว่าถ้ามี ว่าแต่ลงมือเฮ็ดเนาะเฮ้ย ว่าแต่ลงมือเฮ็ดลงมือทำได้เป็นแบบ
บ่เกี่ยวกันดอก เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลาย เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ได้คือกัน
ก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกจ้า แบ่งปันคนอื่นที่เดือดร้อนกว่าเรา
ครับผม แม่น
กินหมดจ้า ยากเลยนี่ นั่งก็เกี่ยวข้าวอยู่ บ่มีไผเขาเกี่ยวข้าวซ้ำ
ผัวเจ้าได้สั่ง
ไอ้ปูสาดน่ะ ปูเลยนี่ โอ้ย เห็นแก่ตัวสุดๆ เมียข่อยนี่ ปูนั่งผู้เดียว
ครับ ตบจูบนะกัปตัน
โอ้
ตบจูบเลยไหม
ป้าน่ะ ป้าน่ะบ่เอากัปตัน กัปตันแล้วสิบ่เอาเพิ่นแนวนี้ คนบ้านเฮาฮักแพงแบ่งปัน อยากได้หยังก็ซื้อเอาแม่
มึงหาหลักจับยกบ่ออก
ตอนนี้กำลังเดินทางออกไปเนาะพี่น้อง กัปตันก็สิได้จึงคลิปไว้เนาะ
อยู่พี่
<laughs> คลิปนี้มีฮาเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้อง โอเค จึงคลิปก่อน โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางออกมาฮอดไอ้ถนนเลขที่ 13 ใต้แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังมุ่งหน้าไปฮ้านไก่ลาดเนาะ ไปซื้อน้ำ แล้วก็เข้าตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวของนี่แหละ ไปซอยเหลือญาติพี่น้องนี่แหละ มนุษย์ด้วยกันเนาะ ลมพัดแฮงพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงลมนี่แหละ จ่อยเป็นยังไงล่ะ ย่านแป้งออกแต่หน้าติ โอ้ย จ่อยย่านแป้งออกแต่หน้า ย่านผู้บ่าวบ่มักเนาะพี่น้อง ไปอ่อยเหยื่อ ย่านเจ๊อำมาลากากี ฮะ มีอยู่บ่ ถอดส้งย่างมันเป็นแนวใดซะ เออ เขาสิบ่ร้อนบ่ลูก
ทำไมคะคุณแม่คะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มันลมเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาแวะซื้อน้ำเนาะ ฮอดบริษัทไก่ลาด แวะซื้อน้ำ 90 แพ็คเนาะพี่น้อง เพื่อไปซ่อยเหลือพี่น้องนี่แหละ ตามกำลังที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เสื้อเจ๊อำมาลานี่โคตรซิ่งเลยว่ะ ยินบ่ เสื้อเจ๊อำมาลากับไอ้หมวกเจ๊อำมาลานี่โคตรซิ่งเลยว่ะ โชว์เอวลอยอีกได๋ เออ เขามีเนาะนี่
อำมาลานี่ตกน้ำ ตกเด้อพี่น้อง ฟองน้ำอยู่นี่ เสื้อชูชีพได้
เสื้อชูชีพได้เนาะ แวะเอาน้ำก่อนพี่น้อง แล้วก็สิเข้าไปฮ้านน้าบ่าวแดงเนาะ จักน้าบ่าวแดงเพิ่นสิเอาหยังมาให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิฝากไปคือกันน้าบ่าวแดง
เอากระต่าเฮาระวังลืมเด้อ
เออ คือบรรยากาศเนาะพี่น้อง การเดินทางเฮากำลังสิเตรียมไป
ซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย
แวะซื้อน้ำ
ซ่อยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หลักๆก็คืออันดับ 1 เลย
เออ ต้องการน้ำกิน แม่น
น้ำดื่ม
อย่าลืมไปแวะบักแดงเด้อ อย่าลืมเด้อ
เขาสิไปนำบ่
บ่ มันจักสิฝากหยัง เจ้าว่าเมียมันสิไปก็บ่จัก
ขายบ่นี่
แท็งน้ำนี่ บ่แม่นติ ขนาดเขาต่อเบิดแหละ รอน้ำเนาะพี่น้อง จักแพ็คเกาะ
90
รอน้ำ 90 แพ็คพี่น้อง เพิ่นสิขนมาให้
เอาฮอด 100 บ่เอา เอาฮอด 90 ก็พอ
90 พอพี่น้อง
90 กะ 720,000
720,000 เนาะพี่น้องเนาะ
720,000 กีบ
720,000 โอ้ โคตรหลายเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นเงินบาทก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
เป็นเงินบาท 2,000 กว่าบาทเนาะ เว้าเงินกีบนี่หลักแสนโลด หลัก 6-7 แสนพี่น้อง โคตรเยอะ
หลีกโลดแน่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้จึ้งคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เฮาสิถ่ายเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย สิโงยเลยเฮ้ย ตอนนี้บ่าวไก่ก็ได้ยู้ไอ้พาเลทใส่แพ็คน้ำมาเนาะ ด้วยลิฟต์ ลิฟต์ลม
อันนี้ 90 นะ
โยก 90 แพ็ค คือบ่เอาฮอด 100 โลดลาวว่ะ บ่ เอาส่ำนี้แหละ
เออ ใช่นะ
ตะกี้เนาะ กัปตันไปเฮ็ดโรงงานอยู่เวียงจันทน์กะนี่แหละนี่ ใช้ลิฟต์นี่แหละพี่น้อง ลากผ้า ขนผ้า โอเคเนาะ กัปตันก็สิได้จึ้งคลิปไว้ ก็สิขนน้ำขึ้นซอยกันเนาะ มันสิสวยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ บัดนี้เฮาก็ได้เตรียมน้ำขึ้นใส่รถเป็นที่เรียบร้อย 90 แพ็คพี่น้อง โอเคเนาะ เฮาก็ได้มาแวะฮ้านน้าบ่าวแดงเพิ่น เพิ่นสิเอาหยังให้เนาะ อันน่ะแดง มาเบิ่งไอ้สายให้พ่อเฒ่าดูนี่ แม่เฒ่ามาเลือกเบิ่งหยังนั่นน่ะ โอ้ คนมีเงินยังมาเลือกเอายางมือสองนี่ โอ้ย
มีเงินแพงเลยเนาะ
แม่เฒ่าป้า แม่เฒ่า มาเลยแม่ ข้าวพร้าว เอาหยังแหน่ สิเอาหยังแหน่ให้นะ เออ
จะไปไหนเจ๊จอย
ไปบริจาคของให้บ้านละหา บ้านสิงหา
ได้ซื้อข้าว 25 โลหนึ่งกินเนี่ย
เออ
บริจาคอันนี้ก็ได้อยู่เด้อ
อันนี้เป็นแม็กวิวเนาะ มีแม็กใหม่ๆ เข้ามาเรื่อย ฮ้านเพิ่น
10 แพ็ค หนึ่ง สอง สาม
ไปเบิ่งไอ้รถให้แหน่
หก เจ็ด แปด เก้า 10
จักพันเป็นเงิน
แสน
100,000 เนาะ ขออนุโมทนาบุญนำน้าบ่าวเนาะ น้าบ่าวของกัปตันเอง เป็นเงินจำนวน 100,000 กีบ
ได้ยัง
ไอ้น้าบ่าวแดงเป็นเงิน 100,000 กีบ
ร่วมสมทบ
ร่วมสมทบเนาะพี่น้องเนาะ
เจ๊สายแดงเก็บไว้
น้าบ่าวแดงฮ้านดีๆ ออโต้ไทยเนาะ ผู้ใดก็มีรถอาเสียเฮียก็แวะมาอุดหนุนทางฮ้านเพิ่นได้เนาะ เปิดตลอด แม็กยางใหม่ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอเค
ตั้งไว้ก่อน
เช็คลมรถเนาะ ปีนี้เปิดอยู่บ่ บ่แดง ปีนี้เปิดให้ไอ้หน่วยผู้ใดมาซอยแบบเติมลมฟรีอยู่บ่ปีนี้ เปิดคือเก่าเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าอยากมาซอยประสบภัยน้ำท่วมมาแวะได้เลย ฮ้านเพิ่นดีๆ
FC
เออ ผู้ใดแบบว่าเดินทางมาซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ เมืองสองคอน บ้านสิงห์ท่า บ้านละหาน้ำ เดินทางมาทางผ่านร้านดีๆ ออโต้ไทย บ้านโนนสมบูรณ์ก็เข้ามาเติมลมเนาะพี่น้อง ฮะ มาจั่งเบิ่งเนาะ โอเค มาจั่งสิเบิ่ง มาจั่งสิเบิ่ง ฟ้าว โอเคเนาะ เฮาก็มาบัดนี้ เฮาก็สิมาแบบว่าเข้าตลาดปากซ่องเนาะ ตลาดใหม่ ตลาดนอกพี่น้อง อันนี้เขาฮ้องตลาดนอก ซื้อของ ฮะ ซื้อหยังแหน่ ขนมไส อ๋อ ไปนำพ่อเฒ่าก่อน อ่ะ
สบายดีพี่น้อง ช่องสาวบ้านป่าเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เข้าไปติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องสาวบ้านป่าเนาะ อีหยังสาวบ้านป่าซื่อๆ นี่ ละละนี่
โดย
เออ เอาซื้อของ เตรียมกันซื้อของเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยล่ะ ตลาดปากซ่องหม่องเก่าหม่องเดิม ซื้อขนมข้าวจี่เนาะ <laughs> คือญี่ปุ่น จ่ายตลาดซื้อของพี่น้อง ซื้อขนมบ่ จักซื้อหยัง บ่ฮู้นำพ่อเฒ่าเพิ่น
น้ำไข่ เอาอันนี้บ่ น้ำไข่บ่
น้ำไข่ตรงไหน
เอาน้ำไข่ เอาชุดได้บ่ สิไปซอยน้ำท่วมนี่
แบบเป็น อาหารกินเนาะพี่น้อง เป็นขนมขนมกินแบบว่ากินง่ายๆเนาะ ช่วงนี้มันยากเนาะพี่น้อง
บ่แม่นมอน ของสะพอยขายวัน คล้ายๆกันนะหาขายกัน
สาวใส่อีกแล้วโอ้ยสาวนั่นสาวนี่ ฮะ อ้ายยังอ้ายบ่มีเงิน อ้ายบ่ได้พกเงินซ้ำเนี่ยฮะ
กูมีเฟซเราอยุสะพอย
ฮะ
กูมีเฟซเราอยุสะพอย
เออ โอเคเนาะเฮาก็สิย่างไปพู้นละ เจมลา
เจ๊ได้แล้วกาแฟ เจ๊เจ๊ว่าชื่อแล้ว เดี๋ยวมาก่อนนะเดี๋ยวสิไปหาสิไปบ้านหา
เออ
เดี๋ยวมันมา
เออ
มันนะ
เจ้าของคนชื่อบ่ได้กินนะ แบ่งกันกิน
มันเป็นกำพร้าบ่เนาะ มันเป็นกำพร้าบ่วะ ตอนนี้ เป็นย่างมาพี่น้อง หาหล่อซื้อของ บ่ได้เมื่อเฮือนสิไปทางหน้าบ่ นบกันยังบัดนี่
บารากากีนี่ FC เจ้า
FC เต็มตลาด
เจ๊อันนี้คือ FC วันนี้ยืมมือดิเว้ย
ข้าวนี้หรอก
ไปแล้วคนละพันสองพัน
เออ
เออแต่บุญแล้ว
ไปเลย อย่านะ
ไอ้สงสัยสิเป็นเด็กกำพร้าเนาะพี่น้องเนาะหลายแถวตลาดมา แบบว่าขอเงิน ก็แบบว่าสถานที่สงเคราะห์เด็กกำพร้ามันก็ยังบ่มีเนาะแถวในเมืองตัวเมืองสองคอน ก็หลายพี่น้องเอ้ย เออ
มาดิ ไปช่วยเหลือนำกันพี่น้องนะ มีหยังก็ช่วยเหลือกัน
ให้กำลังใจมาหลายๆเด้อ
กำลังใจมาหลายๆเด้อพี่น้อง
โอเคเนาะ อันนี้เจ๊สายแดกซื้อข้าวจี่เนาะ เออ บ่าวบอยเนาะ บ่าวบอยซื้อข้าวจี่เนาะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง ผู้ใดอยากซื้อกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ผู้ใดอยากเลือกเอาเด้อ เดี๋ยวจ่าย
อะไรเจ้าสิได้ขายอยู่นี่ ไปซื้อเบิดเลยนี่
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง เจ๊อำมาลาอยากหยังซื้อเอาโลด เดี๋ยวสิจ่ายดอก จอยเลือกเอา
เอามาเงินเมานี่ไปนี่
เท่าใดนี่นะ บ่าวไก่สิจ่ายติโตนี้
แม่นๆ ไก่จ่าย
เออ ไก่จ่าย เดี๋ยวกัปตันจ่ายอีกต่างหาก
50,000 มันก็บ่พอ
บ่พอกัปตันก็ตื่มใส่ อิหยัง ขนมอึ่งบ่นี่
ใส่ถุงเก่าก็ใส่เรื่อยๆนะ บ่ต้องถุงใหม่
ฮะ ขนมอึ่งเนาะพี่น้อง เออ ขนมอึ่ง เป็นขนมเป็นน้ำเนาะพี่น้อง นม มาม่า เครื่องของเฮาสิไปซ่อยหมู่บ้านละหาน้ำท่าคำเรียน เฮาก็มีการซื้ออยู่ซื้อกินไปนำเนาะ เฮาก็บ่ได้ใช้เงินอันน่ะเนาะพี่น้อง เงิน FC เพิ่นฝากมาก็อยู่นำบ่าวเฒ่าบอย เฮาก็ใช้เงินเฮาเองซื้อเนาะ กับบ่าวไก่เนี่ย อันนี้เด้ซะ อันนี้เด้
ยังแล้ว เอาบ่ล่ะ
เอาไปมันเบิดนี่
เอามาเบิด
เท่าใดฮะ
เอามา
นับเหมือนเดิม ไม่ต้องนับได้ไหม เทรวมเลย
มันเพิ่นไว้ได้ถุงน้อย ไปในยืนให้เขาโลด
เออ โอเคเนาะ
แม่เนี่ยถุงใหญ่
มันสิบ่พอกัน
เฮาหวังว่ามันบ่พอ บ่ครบคนเนาะพี่น้อง ให้คนหลาย ต้องแบบว่าไปตั้งแบบว่าโรงทานทอดกับหม่องเลยพี่น้อง แก่ข้าวไปเป็นเล้าเลย ระดับน้ำท่วมหลายปานนั่นนะ
คือว่าเขาบ่ค่อยมี
เฮาอยากเฮาก็กินไปนำพี่น้อง หิวก็กินไปนำ บ่ต้องให้มันหิวเนาะ
มีอะไรอยู่ของโลก
อ้าว ก็เป็นหยัง
อะไรเนี่ย อะไร เสียงดังอะไรเนี่ย
ชู้ได้สาวมาแซวนู่นแซวนี่
เออ
โอ้ย
น่ะ เห็นผัวเขาหล่อบ่ได้ เจ๊อำมาลากากีพี่น้อง
คนที่มักผัวชาวบ้านก็คือเจ๊อำมาลานี่แหละ
เออ เออ โอ้ สารหน่ายเธอจริงๆ
จ้า คนที่มีประสบการณ์
เออ
ต้องหาคนประสบการณ์มีเนาะพี่น้อง
เออ เย้ย
เอาแม่งพวกเฮ็ดบ่เป็นนะเว้ย
อุ้ย จึก อะจึก อะจึก โอเคเนาะ จ่ายเงินก่อน กัปตันจ่ายเงินก่อนเนาะพี่น้อง ຮ້ານຂາຍຂະໜົມໜ້າຕະຫຼາດປາກຊ່ອງ ເພິ່ນກໍໄດ້ແຖມຂະໜົມເນາະ ໃຜມາອຸດໜູນເພິ່ນໄດ້ເດີເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ
จ้า เพิ่นก็มีบุญร่วมนำกันจ้า
ເພິ່ນແຖມຈັກກ້ອນຮະ?
โอ้ย แถมหลากหลาย
ເພິ່ນແຖມບັກຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດກາຍມາໜ້າຕະຫຼາດໃໝ່ປາກຊ່ອງ ຮ້ານນອກອະ ໂອເຄເນາະ 200 ໄອ້ມາອຸດໜູນເພິ່ນໄດ້. ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຂອງເຮົາບໍ່ມີຊິໝ່ອງນັ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງແລ້ວ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄລິບໃຫ້ມັນຈົບເນາະ ຄລິບນີ້ເນາະ. ໂອ້ໂຫຍ ຂອງເຮົາເຕັມລົດເລີຍ ບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງລະ.
จอย มะม่วงไผนั่นน่ะ ฮะ มะม่วงไผนั่นน่ะ
ຂອງເຕັມລົດ ກໍຊື້ແຫຼະ ກໍກັບສາວບອຍຊື້ແຫຼະ.
โอ้ บริจาคนะ
ຈັກຊື້ບໍລິຈາກລະມັ້ງ.
จอย จอย
ໂອເຄເນາະ.
มันมีใส่ถั่วเหลือง
ເອີ ໄວໄດ໋ ລີໂວເຂົາສຽວຕູດເອົາໄດ້ນະ. ພີ່ນ້ອງ ເຈ້ອຳມາລາຊື້ໝາກລຳໄຍໃຫ້
เพิ่นซื้อมาม่าแม่อันสมทบนำเฮา
ເອີ ໄອ້ເຈ້ອຳມາລາຊື້ໝາກ
เพิ่มอีกแก๊ส
ຊື້ໝາກລຳໄຍມາ ໄອ້ເດັກນ້ອຍ ໄອ້ເພິ່ນມາຂໍເນາະ.
เอาใส่อีกแก๊สหนึ่ง เออ เอามาใส่อีก
อันนี้อ้ายเราคือของหันใหม่
ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳເພິ່ນເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງລ່ຳລວຍແຫຼະ ຊ່ອຍກັນເນາະ ມະນຸດຄືກັນເຮົາ.
ก่อนอื่นขอให้นางได้ผัวก่อน
ນາງບອກວ່າ ໄອ້ນາງຊື້ໝາກລຳໄຍ
เมื่อกี้เจ้าหัว
ໄອ້ ຍິນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ ນາງຊື້ໝາກລຳໄຍ ເດັກນ້ອຍສອງຄົນນະ ທ່ຽວແຕ່ມາຂໍກິນ ກູຜູ້ຊື້ດຽວກູກໍບໍ່ໄດ້ແດກດອກວ່າຊັ້ນ <laughs> ດຽວກູກໍໄມ່ໄດ້ແດກດອກວ່າຊັ້ນ. ເອົາພີ່ນ້ອງເນາະ ໜຶ່ງກ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫາບເອົາ ຫາບເອົາ. ໂອເຄ ໂອເຄ ທ້າວບອຍເປັນຄົນຫາບກ່อนเนาะ
ถ่ายรูปเด้อ กดถ่ายรูป
ໂອເຄ
โอเค เอาเจ๊
ໃຈຂອບໃຈຄືກັນເດີ. ມາ ມາ ມາ
ช่วยแบกมัน
ເຄື່ອງຂອງເຮົາກໍເຕັມເນາະພີ່ນ້ອງ ເຕັມລົດຕຶ້ງເລີຍ. ເຈ້ອຳມາລາ ກາກີ ບ່າວກັບຕັນ ບ່າວໄກ່ ສາວຈອຍ ເຮົາຕ້ອງໜີກັນແລ້ວກໍຕອນນີ້.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂອເຄເນາະ
ສອງລຳບໍ່
ມາຮອດສ່ຳນີ້ກະກັບຕັນຊິຂໍປິດຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ພົບພໍ້ຄລິບໃໝ່ເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານລາຫານ້ຳ. ໂອເຄ.